สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ WANNAPOW กันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้ค่ะเป็นวิดีโอเปิดกล่องสุ่มกล้องฟิล์ม EP ที่ 3 ค่ะ เย้
นี่นะคะกล่องสุ่มไซส์เดิมแบบเดิมเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ากล่องนี้นะคะ EP 3 จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจกล้องฟิล์มฝากร้านด้วยนะคะ ร้านฟิล์มใน IG นะคะ
Wanna Film มี M 2ตัวจ้า มาตัวนี้มาอีกแล้วค่ะ
Minolta Mag Tele Quad Date นะคะ มาดูตัวนี้แฟลชจะทำงานไหม ใส่ถ่านเข้าไปแล้วนะคะ เปิดจ้า เปิด อ่ะ เลนฝุ่นเยอะนะ แต่ว่าไม่มีฝ้าไม่มีรานะคะ ขายถูกๆกันนะคะ ใครสนใจอยากจะรับน้องไปดูแลก็
IG Wanna Film จ้า
ตัวต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ Fuji Zoom Cadia Multi 800 Drop in Pre Winding
แล้วก็ห้องฟิล์มจะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ โอเค
อุ๊ย
มีเสียง
เงียบ เงียบไปใหญ่
แล้วคุณมาให้ความหวังฉันทำไม
เมื่อกี้คุณยังมีเสียงโหลดไฟเข้าอยู่เลย
ตุยเย่นะคะตัวนี้ลายตุย
ตัวต่อมาค่ะ มาใหญ่มากอะตัวเนี้ย ปึ้ง ใหญ่มาก ใหญ่มาก มากๆ
ฟูจิซูมคาเดีย 2000 เดทนะคะ
อบอบไฟเข้าแล้ว โอเค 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 ไฟเข้าแล้ว ไฟเข้าแล้ว
นี่เปิดหน้าเลน
เลนไม่สามารถซูมได้เนาะ
เหมือนอยากออกอะแต่ออกไม่ได้ <laughs> มันติดอะไรสักอย่างโอเคโอเคโอเคไม่บังคับหนูแล้วลูก
มาทดลองใส่ฟิล์มกันนะคะ
อ่ะโหลดฟิล์มเข้านะคะขึ้นเลข1กด
ได้แล้ว ตอนแรกน้องเหนื่อยเนาะนอนอยู่ในกล่องมานานแล้วอะแม่หนูขี้เกียจออกมาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคมาลองถ่ายอ่ะเนี่ยไฟเข้านะคะทุกอย่างใช้งานได้แต่ว่าปุ่มชัตเตอร์กดไม่ลงเนาะมีบวกแสงเพิ่มได้ด้วยเด้อตัวนี้ก็ bye bye จ้าเฮ้ยขอตัวนี้ก่อนได้ไหมคือ Minolta ตัวนี้จ้า Carpios D20 นะคะโอ้โหถ้าใช้ได้นะฉันลองกรีดเลยเพราะว่ากำลังเป็นที่นิยมนะไฟเข้าอ๋อยใครมีวิธีแก้บอกหน่อยนะคะแต่ก็นะ ไปค่ะบายค่ะ
โอเค ตัวต่อมาค่ะ ดึกดำบรรพ์มาก โกดัก
อันนี้นะคะ Kodak Date Black DX Program Auto Film Speed K14 โอ้ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นชื่อหรือเป็นอะไรแต่ว่าความเก๋ของนางคือนี่เปิดแบบนี้จ้ะแม่เปิดแบบนี้แล้วก็แบบกดถ่ายแบบนี้นะคะแต่ความงงที่เรามีต่อนางก็คือ ฐานดูยากฐานดูแบบอะไร ยุคไหนสมัยไหนก่อนแม่หนึ่งมาสรุปตัวนี้คือใช้ไม่ได้เพราะว่าฐานหายากนะคะเก็บไว้ตั้งโชว์เถอะนะเก๋ๆแบบนี้นะคะเฮ้ยเท่ว่ะอาจารย์เป็น prop แบบ ตัวต่อมาจ้า Ricoh MyPort Zoom 90p พร้อมกับพลาสติกที่แตกออกนะจ๊ะตรงนี้เนี่ยอะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยพอใส่ฐานปุ๊บมันมักจะใช้ได้เว้ย อ้าวนั่นไง นั่นไงนี่พอสภาพแตกๆหักๆอะไรอย่างเงี้ย เยินๆไฟก็จะเข้าเนาะซูม อ่ะ โอเค อู้ โอเค นี่ โอเค
กล้องแบบตกๆแตกๆเนี่ยมาเป็นเห็นไส้นงไส้ในอะไรเงี้ย
ใช้ได้เนาะอันไหนหล่อๆก็คือเก็บไว้ตั้งเป็น prop ตัวต่อมานะคะเป็น Minolta AFS Quartz นะคะความฝุ่นความอะไรก็จัดเต็มนะจ๊ะหน้าเลน
มีแค่ฝุ่นนะคะฝ้าราไม่มีสามารถทำความสะอาดได้นะคะ
โอ้ยห้องฟิล์มดีห้องฟิล์มสะอาดเลย นะคะแต่ไฟไม่เข้า นี่ไฟแฟลชโหลดนะคะนี่ค่ะต้องรอไฟแฟลชโหลดเข้าให้ขึ้นแสงสีเขียวอย่างนี้นะคะจึงจะถ่ายให้แฟลชออกได้สรุปคือเย็นๆอย่างเงี้ยเต็มระบบต่อมาค่ะอุ้ยว้าย
ใส่ถ่านแล้วตะกี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
อย่าพึ่งสิ <laughs> กูสาดีใจ นี่น้องฟูจิอะไรจ้าอะไรพาโนรามา One Touch นะคะเล็กๆน่ารักเชียวจ้าไงโอ้ยเนาะ <laughs> ไฟเข้านี่กดตรงนี้สีเขียว ไฟเข้าจ้ะหน้าเลนก็โอเคสะอาดสะอ้าน กดถ่ายนะ เต็มระบบแต่ยังไงเปิดห้องฟิล์มไม่ได้สรุปตัวนี้ก็คือว่าใช้ได้นะคะมีแฟลชด้วยโอเค โอเค ฝาล็อกฐานก็ไม่ล็อกเนี่ยคือมันไม่หลุดนะมันไม่หลุดหรอกมันแน่นโอเคปะแต่ว่าเวลาปิดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันไม่ไปเขย่ามันอุ๊ย <laughs> ไม่ไปเขย่ามันแบบนี้มันก็จะไม่หลุดกระเด็นไปตรงนั้นแบบนี้นะคะ
ตัวต่อมาค่ะของแปลกของแปลกของแปลกเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างนะคะ
นี่มันคืออะไร ฟูจิ
ถ่ายตอนวิ่งหรือเปล่า
<laughs> ฟูจิเรนชาเหรอคาเดีย
เป็นยังไงเป็นยาวๆ
ถ่ายติดนี่มาเลยนะกูรำถวายเลยนะ
<laughs> ขึ้นฟิล์มแบบเนี้ย คน แล้วทำไมขึ้นมันยาวขนาด
อย่า
ใครรู้ประวัติความเป็นมาอะไรของกล้อง
ยาวนะมึงลองเทียบหน้ามึงดินะ
ยาวมาก แม่
อ้าวเดี๋ยว
พกยังไง หรือว่าเอาไว้ถ่ายแบบเก็บช็อต
จึ๊ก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 
จึ๊ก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 ถ่ายรัวๆอะไรอย่างเงี้ยถ่ายภาพต่อเนื่องในสมัย
แล้วเฮียอะไรนี่อันนี้ไฟแบบสปอตไลท์อ่ะยาว
โอ้เลนกล้องให้มาเยอะเนาะ8 อันโอเค จุกๆค่ะ ทุกอย่างฝืดเคืองแล้วก็แข็งไปหมดนะคะ แล้วก็กดไม่ลงจ้ะโอเคค่ะตัวนี้เป็น prop ในกลุ่มต่อไปจ้าผ่านมากับกล่อง EP 3 ของเรานะคะ กล่องนี้ก็มีทั้งหมด 15 ตัวเรามาดูตัวสุดท้ายกันสวยมาก ซึ่งอะไรที่สวยๆอ่ะก็จะชอบทำให้อกหักอ่ะนี่ฝามาอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะดูนะว่าหลังฐานอ่ะจางไง
เหม็นอะเหม็นมันขี้อะน้ำตาลนะ
ดำปิดปีคือแบบโอ้สวยแต่ฝ้าก็มาเต็มนะคะ ห้องฟิล์มสะอาดนะคะ อ่ะไฟแฟลชไฟเข้าโอเคขึ้นฟิล์มได้กดไม่ได้อ่ะทำไมแกงอ่ะ โอเคค่ะทุกคนทุกอย่างทำงานหมดเลยนะแล้วก็ body สวยด้วยไฟแฟลชก็เข้าแต่ว่าชัตเตอร์นะคะมีปัญหากดไม่ติด กดไม่ได้กดไม่จมโอเคค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอเปิดกล่องสุ่มกล้องฟิล์ม EP 3 ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะคะใครอยากได้กล้องฟิล์มที่ราคาน่ารักแล้วก็แม่ค้าบริการดีพูดจาน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งนะคะแล้วก็ บริการหลังการขายดีเยี่ยมสุดยอดนะคะเข้าไปดูกันได้นะคะใน IG WANNAPOW! นะคะมีกิจกรรม Giveaway แจกกล้องฟรีทุกๆเดือนเลยค่ะก็สำหรับวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ bye ไลค์แชร์คอมเมนต์ subscribe แล้วก็ไปตาม IG จ้ะ